เอ๊ะทศกัณฐ์เป็นคนไม่ดีจริงหรือเปล่าคะ เราว่าดีนะ ดีนะ ดีนะหนุมานล่ะ
อย่าเพิ่งด่วนสรุปพฤติกรรมของคนอย่างนั้น ทศกัณฐ์ถ้าหากเราดูแล้วเนี่ยลองย้อนกลับไปในแง่เชื้อวงแล้วเนี่ยต้องถือว่าเป็นวงของพวกพรหม ถ้าเกิดย้อนกลับไปเลยเนี่ยเชื้อวงของทางด้านทศกัณฐ์เนี่ยเป็นพวกพรหมแต่ว่าก็ เนื่องจากว่าทำความสะสมความไม่ดีมาโดยตลอดเนี่ยก็ถอยลงถอยลงถอยลงแต่ว่าทศกัณฐ์ตอนเป็นเด็กนะครับขยันอดทนฤาษีที่เป็นคนสอนวิชาทศกัณฐ์เนี่ยถือว่าเป็นศิษย์โปรด ถ่ายทอดวิชาให้หมดเลยแต่ว่าเมื่อทศกัณฐ์เจริญวัยขึ้นแล้วในตอนหลังเนี่ยต้องบอกว่าถูกครอบงำด้วยตัณหามานะทิฏฐิ เลวร้ายขนาดว่าเมื่อเปิดศึก กับพระรามกรณีนางสีดาแล้วซึ่งแท้ที่จริงก็ไม่ใช่ใครเป็นลูกของแกอีกต่างหากเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อทศกัณฐ์หลงมัวเมาเข้าไปในเรื่องต่างๆหลายต่อหลายเรื่องเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็พาเอาญาติวง สูญสิ้นไปหมดแม้แต่ตัวทศกัณฐ์เองในตอนท้ายก็ต้องเสียชีวิตสิ้นพระชน แต่ว่าทศกัณฐ์มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง ในตอนท้ายก่อนที่ทศกัณฐ์จะ เสียชีวิตจะตายเนี่ยทศกัณฐ์เหมือนกับคนที่สำนึกรู้แล้วว่าตัวเองทำผิดอะไร ก็พูดง่ายๆว่ามีทั้งหมด10 หน้า20 มือเนี่ยพูดมันทุกปากทุกมือเลยว่าปากหนึ่งปากสองให้ทำอย่างนั้นปากสามปากสี่ให้ทำนั้นถือว่าเป็นบทเรียนเลยงั้นในตอนท้ายก่อนที่ทศกัณฐ์จะตายเนี่ยสิ่งที่ทศกัณฐ์พูด เป็นข้อคิดเตือนใจแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้แม้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าเราดูพฤติกรรมของคนก็จะต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบทศกัณฐ์อาจจะมีข้อไม่ดีบางส่วนแต่ข้อดีก็มีและหลานที่ดูรายการก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาทศกัณฐ์ภาคไหนถ้าเอาแบบตั้งใจเรียนก็ทศกัณฐ์ตอนเป็นเด็กถ้าเอาแบบไม่ดีตอนสมัยวัยรุ่นสมัยอายุมากๆแล้วนี่ทศกัณฐ์ไม่ค่อยดีแต่ทศกัณฐ์ก็ยังมีดีนะครับตอนทศกัณฐ์จะเสียชีวิต ได้พูดเป็นข้อเตือนสติเอาไว้จากปากทั้ง10ของทศกัณฐ์เนี่ยจะยกตัวอย่างให้ดูสัก2ปาก ปาก5จงดำรงทศพิธอย่าทำทุจริตให้เหมือนพี่ตัดโลภโอบอ้อมอารีแก่โยธีไพร่ฟ้าประชากรปาก6ว่าเจ้าจงอดโทษซึ่งกริ้วโกรธด่าว่ามาแต่ก่อนตัวเราชั่วเองจึงเสียชนแล้วได้ร้อนรนทั้งแผ่นดิน นี่ก็เป็นข้อคิดเตือนใจจากทศกัณฐ์ก่อนจะเสียชีวิต แล้วกลับมาพบกับรายการเกร็ดน่ารู้จากการ์ตูนเลิร์นนิ่งทุกวันอาทิตย์เวลา 20:15 นโดยประมาณทางโมเดิร์นไนน์ทีวีสวัสดีครับ